ลูก
ก็ทำกระดาษที่ให้
ไททานิก
มา
ให้แม่กับบาร์บี้ถ่ายถ่าย
ให้ถ่ายใช่ไหมอ่ะงั้นบาร์บี้ถ่ายที่พี่ไปเขาทำมาสิอ่ะทีละตัวนะคะ
ปู
ถูกต้อง
รู้ได้ไงอ่ะ มันเป็นรู้ได้ไงอ่ะ
นั่นคือหน้าหลัง
อ่าอ่ะ
ปูสายชวน
อ่ะอันนี้อะไร
ไม่ใช่ปูปูเฉยๆ
อันนี้ล่ะ
อ่ะสีแดงคืออะไร
บ้าน
ดำแดงบ้าน
ว้าว ถูกต้อง
เรือไททานิกก่อน
นี่คือปูปูเฉยๆ
เรือไททานิกยังยังเลย
เรือไททานิกแบบใหม่
เอ้า รู้ รู้ได้ไงอ่ะอ่าเรือไททานิกเลยน่ะโอ
ใหญ่อยู่นะ
เรือไททานิก
เคโอเค
ต้นไม้พอน
โอ้โห <laughs> ค้อนนี่แม่ดูตั้งนานแม่ยังดูไม่ออกเลย
ค้อนเป็นแบบนี้
อ๋อโอเคอ่ะทายตัวต่อไปตัวต่อไป อะไรอ่ะ
อืมเครื่องบิน
เครื่องบินอ่ะ
ปลาฉลาม
ปลาฉลามเหรอ <laughs> มันไม่รู้ได้ไงอ่ะ
เยี่ยมสุดๆเลย
เยี่ยมสุดๆอ่ะเก่งมากเก่งมาก
บาร์บี้ไป ไปฝึกมาจากที่ไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิ
น้องไปฝึกกับคุณครูแมน
คุณครูแมนเหรอคะ ไม่ไอเนี้ยพี่ไบร์ทเขาเพิ่งเอามาให้ดูวันนี้เลยนะทำไมหนูรู้ล่ะเก่งมากเลยนะเนี่ย ใครสอนหนูบ้างคะเนี่ย
แอร์เอเชียคือเครื่องบิน
เอาไอ้
อันนี้มันไม่ใช่แอร์เอเชียนะ มันเป็นแบบ เป็นเครื่องบินแบบสีม่วงแบบเป็นเป็นรูปปลา หน้าปลา
เป็นรูปปลาหน้าปลา
ใช่ เครื่องบินแบบหน้าปลา เป็นเครื่องบินปลา
create เองหรือเปล่าเนี่ย
ที่เอเอียน
เฮ้ ใช่
เลิศมาก เยี่ยม โอเค ไปเก็บเดี๋ยวแม่จะเล่นกับน้องทีนี้
นี่
น้องจะให้แม่เป็นอะไรนะ
ปลาที่โหดที่สุด
เป็นโจรน้อง
นี่คือปลาที่โหดที่สุดในโลก
ปลาที่โหดที่สุด คือ
อืม
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่ไปเขาอธิบายนี้จบก่อนแป๊บเดียว
มัน มันมีสองชนิดนะ
คืออะไรคะ
มันจะจะมีปลาฉลามใหญ่อะปลาฉลามใหญ่ก็คือเมกะโลดอน
อะอะไรนะ
ปลาฉลามใหญ่ก็คือเมกะโลดอน มันเป็นปลาฉลามใหญ่ที่สูงสูงประมาณพันหกร้อย
เมกะโลดอน พันหกร้อยอะไรอะ
สูงสูง เอ่อ ใหญ่ประมาณสองพัน
น้ำหนักเหรอคะสองพันกิโล
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่น้ำหนัก สูง
ความสูง
ใช่ ความสูงอ่ะ
สองพัน
แม่
สองพันหกร้อย
แดง
เมตร
วันด้วย
โอเค
แล้วก็ปลาฉลามเล็กก็จะมี
อ่ะ
จะมีน้ำหนัก
แก บอล
ไม่ใช่ จะมี อืม เออจะ จะตัวไม่เท่ากันกับเมกะโลดอนแบบฉลามใหญ่
อืม โอเค
ฉลามเล็กอะจะตัว จะตัว จะตัวไซส์ใหญ่อะจะไม่ค่อยเยอะกว่าเมกะโลดอน
อืม โอเค ครับ ถ้างั้น โอเคของพี่ไบร์ทเก่งมาก
แล้วก็ สัตว์
อ๋อเขายังไม่จบ
ปลาฉลามแบบเล็ก ก็จะมี แบบแบบว่าเล็กประมาณสองสองจุดเมตรสองเมตร เล็กประมาณสองเมตร
อืม โอ้สองเมตรก็ถือว่าเออนะ
แล้วก็ใหญ่ประมาณห้าห้าร้อยเมตร
อ๋อโอเคโอเคโอ้โหนี่คือขนาดที่ฟังมามีความรู้มาใช่ไหม
ใช่
โอ้โหแม่ได้ความรู้ใหม่ละเก่งมากลูกกอดหน่อยกอดหน่อย
ตุยตุย
โอ้ยตุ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 ยอ่ะตาน้องละอ่ะมาน้องจะให้แม่ทำอะไรนะคะ
อยากให้แม่เป็นโจรน้องเป็นตำรวจจับโจรแม่จังเรื่องสมมุติค่ะแม่
เอาเรื่องสมมติโอเคได้ได้ค่ะถ้าเพราะว่าแม่ไม่ชอบเป็นโจรเนาะ
นี่ นี่นี่
นิสัยไม่ดีเนาะอ่ะสมมุติอะได้อยู่
ยังยังไม่จบยังไม่จบ
เอายังไม่จบอีกฟังอีกนิดนึงฟังอีกนิดนึง
เครื่องบินเนี่ยเป็นเครื่องบินสมัยแบบสมัยโบราณมาก
โบราณยังไง
โบราณแบบประเทศญี่ปุ่นน่ะ ชอบขี่กันมาก
เหรอคะ
ใช่
มันมันเคลื่อนที่เร็วไหมลูกเครื่องบินเนี่ย
เครื่อง
เคลื่อนที่เร็ว
เครื่อง
เคลื่อนที่เร็วไหม
วะความเร็วถึงหกร้อยพันเลย
หกร้อยพันหกพันหรือเปล่า
หกร้อยพัน
อืม
มีความเร็วหกร้อยพันเลย และความน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลเมตร
พี่ หนึ่งกิโลกรัมถ้าน้ำหนักถ้ากิโลเมตรคือระยะทางอันนี้คือเด็ก
ไม่ใช่
เด็กอนุบาลอะไรคะเนี่ย
ไม่ใช่
ทำไมเก่งจังเลยอนุบาลไหนคะ
เครื่องบินสมัยโบราณเนี่ย จะมีน้ำหนักแบบว่าศูนย์
เบามากเลยนะถ้าศูนย์นะแสดงว่าไม่มีน้ำหนักเลยแสดงว่าลอยได้เลย
ศูนย์ ไม่มี
อืม
เครื่องก็ไม่ เครื่องก็ไม่สามารถพังง่ายด้วยนะ
เหรอ
ใช่
แสดงว่าโบราณนี่ทำได้ดีมากเลยใช่ไหมเนี่ยเครื่องก็ไม่พังง่าย
ใช่
อืม
เครื่องแบบว่าเป็นเหล็กเลย
อืม
ไม่ใช่ เขาอะเอาปูนกับเหล็กแล้วก็ เอา เอาของ เอา เอา เอากิ่งไม้อะที่แข็งๆ มาใส่ เอาของแข็งๆทั้งนั้นอะมาใส่เข้าแล้วก็
ประกอบ
ผสมกันผสมกันจนแน่นแข็งแข็งมาก แน่น
แล้วสะ
แน่นสุดๆ แล้วก็เหนียวมากๆ แล้วก็เหนียวหนึบสุดๆ แล้วก็แข็งมาก
แล้วสามารถที่จะก่อตัวสร้างได้เลยใช่ไหม
เวลาเหล็ก
โอ้วันที่
ที่นั่งอ่ะ ก็ก็มีน้ำหนักถึงศูนย์
Where the skies are blue.
ส่วนเครื่องยนต์นี่มีน้ำหนักถึงหกร้อย
หกร้อยเลย
ร้อย ใช่ร้อย
Tonight
Where the skies are blue again
แครบแครบ
Crab crab my love อยู่ดีก็ร้องเพลงรอเลยเห็นไหมเนี่ยคุณตำรวจรอละโอเคค่ะถึงคิวคุณตำรวจแล้วนะคะ.